ท่านโดนงูเห่ากัด
โอ้
ท่านก็ให้ปูที่นอนเลยลูกศิษย์ก็มาถึงปั๊บจะดูดพิษออกท่านสั่งสอนธรรมเลย ชีวิตเขาเขาก็รักนะถึงแม้เป็นพิษงูเห่ามันก็คือสิ่งที่มีชีวิตเราดูดออกแล้วไปพ่นทิ้งเขาก็ตาย
อ้าว
เราก็ชีวิตรอดเพื่อความตายของเขาเมื่อเราจากไปแล้วพุทธวจนะผู้ใดเห็นเรา ผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา
อืม
แล้วทำไมต้องไปอินเดีย อาหารไม่มีอะไรค้างในกระเพาะแล้วเอาว่าพระที่สำเร็จ ที่เราเชื่อว่าสำเร็จอย่างน้อยก็พระโสดาบันไม่เอ่ยชื่อท่านนะเดี๋ยวหาว่าอะไรอย่างนี้แต่ท่านมรณภาพไปนานแล้วไอ้ผมก็ชอบสายวัดไปตลอดไป รุ่งเช้าท่านก็คุยบอกเออ ถึงได้รู้ว่าท่านสำเร็จอรหันต์เออเมื่อคืนเราฝันนะว่าพระที่ รุ่นเดียวกับท่านนะเขาเรียกคู่อะไรก็ไม่รู้ภาษาพระ
ค่ะ
จะมาหาเราอ่ะเราฝันถึงเขาเออ แต่เว้ย
อืม
เราไม่ฝันแล้วนี่เฮ้ย เรามีแต่นิมิตเตรียมที่นอนเลยนี่แสดงว่าเพื่อนเรามาบอกมาจริงๆ
อืม อืม
เห็นมาถึงได้รู้ว่าอ๋อพระอรหันต์ไม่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 ฝันแล้วก็มีโอกาสถามท่านก็ถามว่าเอ๊ะไม่ฝันแล้วไอ้ที่ฝันนี่เป็นนิมิตเหรอบอกเป็นนิมิตเอ้าแล้วงั้นพระอรหันต์หลับด้วยอะไรล่ะครับหลับด้วยสมาธิ
อืม อ๋อ อ๋อก็คือนั่งนั่งสมาธิอยู่ก็
อืม นอนสมาธิเลย
อ๋อ
คือแต่คือ
อ๋อมีนอนสมาธิด้วย
คือ ท่านอยู่ตรงไหนท่านก็สมาธิอย่างนั้นนะเออแล้วก็มีพระรูปหนึ่งชื่อดังมากเลย
อืม
ก็ไปด้วยกันตอนนั้นตามแม่ไปแม่ผมสายวัดเลยเป็นมัคคทายกวัดเทพศิรินทร์โอ้ตอนคุณแม่นอนแล้วไม่ตื่นมาพระ
ค่ะ อืม
ไม่ได้ฉันอาหารเช้ากันเลยเพราะว่าเป็นมัคคทายกต้องไปเตรียมอะไรสมัยก่อนเนี่ยวัดเทพศิรินทร์ต้องเตรียมอาหงอาหารเนี่ย
อ๋อ
ก็เดี๋ยว ก็ไปกับท่านไอ้เราก็ไปด้วยท่านโดนงูเห่ากัด
โอ้
ท่านก็ให้ปูที่นอนเลย ลูกศิษย์ก็มาถึงปั๊บจะดูดพิษออก ท่านสั่งสอนธรรมเลย ชีวิตเขาเขาก็รักนะถึงแม้เป็นพิษงูเห่ามันก็คือสิ่งที่มีชีวิตเราดูดออกแล้วไปพ่นทิ้งเขาก็ตาย
อ้าว
เราก็ชีวิตรอดเพื่อความตายของเขา อาตมาไม่ทำปูผ้าอาตมาจะลาแล้วนะ
อ้าว
เอออย่างนี้แล้วโอ้โหลูกศิษย์พูดไม่ได้บอก เราไม่ฆ่าชีวิตเพื่อชีวิตเรา แล้วท่านก็นอนหลับไปเราก็โอ้โหลูกศิษย์ลูกหาร้องไห้อะกลางดึกท่านตื่นมาใหม่
โอ้ อ้าว
ก็บอกเอ๊ะ ทำไมเราไม่ตายอ่ะก็มาดูที่แผลเอ้าเลือดดำๆไหลออกมาเต็มเลยเพราะว่าสมาธิท่านดีท่านหลับด้วยสมาธิมันขับพิษเนี่ยเป็นเลือดเป็นสีดำออกไม่เห็นกระตาเลยตอนนี้ยังเด็กอยู่เลย
เออ โอ้ โอ้โฮ
โอ้ทุกคนกราบกันใหญ่บอกเออไม่น่าเชื่อถ้าก็บอกสมาธิธรรมดาว่าเราขอลาแล้วนะ
โอ้ โอ
ลูกศิษย์เราค้งหมดบุญแค่นี้สมัยก่อนตายก็ถือว่าหมดบุญ
ค่ะ
หมดบุญแค่นี้แล้วเราก็จะไปแล้วก็
อืม
นั่นแหละเออ สักพักตื่นมาเอาเลือดดำออกมาเต็มขาเลยคือพิษงูเห่า
โอ้โฮ
ขับมาเองได้ เออนี่ชื่อดังโอ้โหงานศพท่านเครื่องบินไปกันเต็มหอเออลงกันยิบหายหมดโอ
โอ้ นึกว่าจะโบกมือลาแล้วนะคะแต่ยัง
้ ไม่ท่านท่านไม่โบกมือบอกสมาธิเลยบอกลาแล้วนะเวลาของเรามาถึงแล้ว
อืม แต่ว่าคนนี้โบกมือลาค่ะ
ใครครับ
สวกิติศักดิ์ แถมบอกจะไปบวชที่อินเดียด้วย เอาไปดูกันหน่อยค่ะ
ดีใจดีใจเพราะว่าเราได้ปฏิบัติหน้าที่แล้วก็จะให้
เดี๋ยวสักครู่นะคะ ท่านสมาชิกชุดต่อไปนะคะสักครู่นะคะ
ผู้อื่นชุดใหม่มาปฏิบัติหน้าที่ต่อจากเรา
ให้รีวิวผลงานตัวเองเต็มสิบให้กี่คะแนนครับตลอด
อ๋อไม่มีหรอกครับเราให้คะแนนตัวเองไม่ได้ให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินนะและให้ผลงานที่ฝากไว้ในแผ่นดินนี้เป็นผู้ตัดสินนะครับ
หลังจากนี้
ส่วนตัวเองไม่มีอะไรเลยครับ
จะทำอะไรต่อครับสว
ตอนนี้ก็เข้าวัดทำบุญก่อน นะเออไม่แน่นะอาจจะไปบวชที่อินเดีย
อ่า เมื่อสักครู่นี้ที่พูดอยู่ไม่แน่นะ อาจจะไปบวชที่อินเดียในฐานะนักเรียนนอกอินเดีย
แล้วมัน <laughs>
ทำไมคนถึงชอบไปบวชที่อินเดียกันล่ะคะ
ผมก็ไม่เข้าใจบวชนี่มันอยู่ที่ใจนะ เออถึงแม้ว่าเราไม่ได้บวชแต่เราเนี่ย
อืม
ประพฤติธรรมะที่ศาสดาสอน
อืม
เราก็บรรลุนะเออเพราะท่านบอกไว้แล้ว ผู้ใดเห็นธรรมเมื่อเราจากไปแล้วพุทธวจนะผู้ใดเห็นเรา ผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา
อืม
แล้วทำไมต้องไปอินเดีย
อืม เห็น แอนเห็นหลายคนมากๆเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ก็บิ๊กโจ๊กก็เคยไปบวชที่อินเดีย
บวชที่ไหนก็เหมือนกันล่ะครับผมนี่ไม่ต้องไปบวชอินเดียแต่แต่ผมอยู่ที่อินเดียนานจนผมสวดแบบอินเดียได้อะ
บิ๊กต่ออู้ ใครต่อมีใคร ยังไงฮะ
บุตดังสรณัง กันชา มิ ดัม
อ๋อ
มัง สรณัง กันชา มิเหมือนไหม
แบบจีนได้ไหมคะ
ไม่ไหว
<laughs>
โอ้ยแบบจีนสนุกตอนก่อนผมทำได้ลืมแล้วที่มีกระแทกกระแทกด้วยโอ้ยผมโอ้ยเดี๋ยวหลังพาไปวัดมังกรเขียวท่านได้เป็นสังฆราชฝ่ายจีนแล้วสนิทกันมากเลยเออ
อ๋อ อ๋อ
สนิทกันมากเลยงานศพของคุณพ่อประวิตรบารีนนท์ผมก็สนิทกันมากเรียนเตรียมทหารรุ่นเดียวกันไปมันทุกวันวันหนึ่งสังสังฆราชจีนเนี่ยท่านมาท่านก็จะไปทำพิธีอะไรให้โอ้โหเขาก็รับกันใหญ่เลยอ่า
อืม อืม
บรรดาคนที่นำท่านมาก็บอกว่าโอ้โหเนี่ยเดี๋ยวต้องเข้าคิวกันไปเจออะไรแต่แต่ท่านก็เป็นพระที่ถือว่าปฏิบัติธรรมรูปหนึ่งนะครับหน้าตาสดใสเลยเป็นประมุขฝ่าย ทางจีนเนี่ยเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ก็ผมก็ท่านสนิทกันมากทำวัดมาด้วยกันเลยวัดมังกรเขียวเนี่ยแล้วทำวัดมาด้วยกันเลยเอาวัดต้องเป็นสิบวัดจากเมืองจีนเนี่ย
อืม อื ม อืม
ซื้อมาตอนนั้นเมืองจีนคอมมิวนิสต์ขายเยอะแยะก็มาสร้างเป็นวัดเนี่ย
โอ
ก็
้
พวกนั้นก็บอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวผ่านไปก็เดี๋ยวค่อยไปกราบบอกโอ้โหคิวยาวขนาดนั้นนะ ก็กูมันคนบาปไม่ต้องอะ โชว์ฟอร์มเขา
อืม
แกล้งเดินผ่านให้ท่านเห็น ท่านกำลังนั่งอยู่คนเต็มเอ้าโอ้ยท่านบรรณวิทย์ลุกขึ้นจากท่านมาเลยประวิตรบอกเออเดี๋ยวจะต้องทำพิธีของแต่ไม่เป็นไรพิธีเรานี่ไม่เวลาไม่ fix เดี๋ยวขอคุยก่อนอุ้ยเราไม่ได้คุยกันนะไอ้พวกที่เขามาบอกผมยากบอกรู้จักด้วยเหรอบอกไม่รู้เหมือนกันไปถามนั่นนี่ก็ท่านเรียกชื่อผมมาจูงมือไปคุยสองคนเลยหันหน้าเข้าข้างฝาโบสถ์เข้าข้างฝาศาลาสวดแล้วก็หันหลังให้คนอื่นจะได้ไม่มากวน
อืม โอ
เออผม้ผ่านไม่ได้เลยขาใหญ่เลยเออเขาสวดจากจีนเพราะมาก
นะ โอ้
ไปปล่อยผมชอบมาวัดมังกรเขียว
โอ้
อยู่หลังจราจรกลาง
โอ
เห็น้สายอย่างเงี้ยนึกว่าสายบูอย่างเดียวไม่ใช่พระนี่เจอทักทั้งนั้นเลยเอ
นี่สายธรรมนะคะแปลว่าเป็นคนที่เข้าวัดเข้าวาใช่ไหมคะ
อ เออก็ใช่อะก็ตอนที่ ไปทำหลวงพ่อ โต
อืม
ที่วัดโบสถ์
อืม
ท่านเจ้าคุณธงชัยก็ไปนั่นแหละนะ
ค่ะ
ก็สนิทกันคนก็เข้าไปจะแกล้งเดินผ่านเดี๋ยวเดี๋ยวนะออกใหม่เลยเอ้ยมาดวิทมาดอยอ่า
แล้วเวลาไปเข้าวัดแบบนี้ต้องใส่ชุดขาวด้วยไหมคะ
ไม่จำเป็นครับอยู่ที่ใจครับ
อืมทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
ถ้า ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเผื่อว่าต้องแต่งชุดขาวผมถามว่าแล้วคนไม่มีตังค์จะเอาชุดขาวที่ไหนใส่
อืม
สำคัญที่ใจอ่า
อ่าไม่ว่าจะเป็น
เพราะในผักก้านตองมีสารต่อต้านความเหนื่อยล้าทำให้ความเครียดมันหายเพราะมันหายแล้วก็นั่งก็ไม่โอยลุกก็ไม่โอยนี่แหละครับเนื่องจากมีสารต่อต้านความเหนื่อยล้าเพราะฉะนั้นที่โอยโอยโอยไม่มีสารต่อต้านความเหนื่อยล้าในผักก้านตองทำงานครับ